ครับ นี่ผักบัวผักเทียม ของแม่เอือก แม่เอือกผลเจริญ พ่อสุขผลเจริญนะครับ คนต้นแบบ ก้าวสู่ชีวิตพอเพียง นี่เพิ่นว่ามันล้มก่อนก็เลย เพิ่นเลยกู้ ตากเอาผึ่งลมนะครับ ผึ่งลมไว้ใต้ต้นไม้ ปีนี้เพิ่นปลูกหลายอย่างอยู่ครับ ปีนี้ นี่บักโม่กำลังปลูกใหม่ พู้น พู้น เทิงๆ ติดโรงเรียนพู้น บักเขือครับ บักเขือ นี่สระน้ำเพิ่นนะครับ ใช้ได้ตลอดปี นี่ต้นนี้เพิ่นกำลังกู้นะครับ เพิ่นมาพ้อเพิ่นอยู่ว่าสิมาจอบ หากมาพ้อเจ้าของเพิ่นอยู่พอดี แล้วบักทู บักหอมบัวหอมเทียมกระเทียมแล้ว ฟังนะพุ่นครับ พู้นติดนี่ก็คือบักโม่ เริ่มเป็นหน่วยแล้วครับ กุมภาได้กินแน่นอนนะครับ กุมภา เดี๋ยวถ้าได้มันสุกยามใดสิส่งข่าวไปให้พี่น้อง น้องฮู้เด้อ ยายเอือกเงยหน้าขึ้นเบิ่งให้แน่ เออ ยังโก้อยู่คือเก่า นะครับ นะครับ นี่ก็สิเพิ่นก็สิมีของฝากอีกคือกันว่านี่ เพิ่นว่าให้หยุมเอาเพิ่นนะ
บ่ให้หลาย
บ่ให้หลายว่าซั่น <laughs> ครับ ครับ ขอบคุณครับ